เดือนนี้เงินเดือนออกแล้วใช่ไหม ใช่แล้วจ้า งั้นก็เอามา นี่จ้า ดีมาก ทำงานหาเงินมาได้ให้เมียเป็นคนเก็บน่ะถูกแล้ว ส่วนพี่ฉันจะให้ใช้แค่วันละร้อย เหลือเท่าไหร่ก็เอามาคืนฉันด้วยนะ ช่วงเนี้ยน้ำมันแพง ของกินก็ขึ้นราคา พี่ขอเพิ่มเป็นวันละสองร้อยได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้ ฉันให้เงินเท่าไหร่ก็ต้องใช้แค่นั้น ถ้าของกินข้างนอกมันแพงก็ห่อข้าวที่บ้านเรานี่แหละไป แต่เงินพวกนั้นพี่เป็นคนหามานะจ๊ะ เอ๊ะจำที่เราตกลงกันไม่ได้หรือไง เงินเมียก็คือเงินเมีย ส่วนเงินผัวก็คือเงินเมีย เข้าใจไหม เข้าใจแล้วจ้า เข้าใจแล้วก็ไปซักผ้าล้างจานนู่นไป เบื่อเมียจริงๆเลย หาเงินมาได้ก็ไม่เคยได้ใช้ แถมยังต้องทำงานบ้านอีกทรมานใจเหลือเกิน ถ้ามีเมียเป็นคนแล้วมันลำบากขนาดนี้ข้ายอมมีเมียเป็นผีดีกว่า ถ้าต้องการคนรู้ใจก็มาหาน้องตานีได้นะจ๊ะ ช่างพูดจาไพเราะอ่อนหวาน เอาอกเอาใจ รู้ใจผู้ชายอย่างเราเหลือเกิน น้องตานีจ๋าเป็นของพี่เธอ จ้าพี่เข้ามาใกล้ๆสิจ้าเดี๋ยวฉันนวดให้ จ้า หมู่นี้สามีฉันทำตัวแปลกๆ วันๆขลุกอยู่แต่ในป่ากล้วย ต้นกล้วยพวกนั้นมันมีอะไรดีฮะ น้องตานีจ๋าพี่มาหาน้องตานีแล้วนะจ๊ะ พี่คิดถึงน้องตานีจังเลย สุดรักสุดสวาทสุดดวงใจของพี่ <laughs> อะไรนะเมื่อกี้พี่ว่าอะไร พี่คุยคนเดียวก็เป็นหรอ เปล่าว่าแต่เอ็งตามข้ามาทำไมเนี่ย มีอะไรหรือเปล่า ก็ฉันมาดูนะสิว่าพี่มาทำอะไรที่ป่ากล้วย ว่างเป็นไม่ได้วิ่งเข้าป่ากล้วยตลอด ไม่มีอะไรหรอกนะพี่ไม่ได้ล้างห้องน้ำมาสองอาทิตย์แล้วนะ ไปจัดการด้วย รู้แล้ว ดึกดื่นค่ำมืดขนาดนี้แล้วผัวฉันหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย ต้องไปขลุกตัวอยู่ในป่ากล้วยแน่เลย ทนไม่ไหวแล้วฉันจะตัดต้นกล้วยทิ้งให้หมดเลย มีแต่น้องตานีคนเดียวที่เข้าใจพี่ พี่อยากเลิกกับนางเมียขี้บ่นแล้วมาแต่งงานกับน้องตานีจังเลยจ้า ถ้าอย่างนั้นพี่ก็เลิกกับยายป้าขี้บ่นเลยสิจ้าพี่จะได้เป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว ฉันว่าแล้วมาคลุกตัวอยู่ที่นี่นี่เอง ฉันอยากรู้จริงๆว่าที่นี่มันมีอะไรดี มองไปทางไหนก็เห็นแต่ต้นกล้วย คอยดูนะ แม่จะฟันทิ้งให้หมดเลย อย่า อย่าทำเมียฉันเลยนะ ฉันขอร้อง อะไรนะ เมื่อกี้พี่บอกว่าต้นกล้วยเป็นเมียพี่เหรอ ใช่ ต้นกล้วยต้นนี้มีนางตานีสิงสถิตอยู่ เป็นผู้หญิงอ่อนหวาน เอาอกเอาใจ ไม่ขี้บ่นเหมือนเอง หน่อยแน่กล้าเอาฉันไปเปรียบเทียบกับต้นกล้วยพวกนี้เหรอ ฉันจะฟันทิ้งให้หมดเลย พี่จ๋าช่วยฉันด้วย อย่า นี่แน่แม่ตานีเมียรักของพี่ หลังจากที่ฉันฟันต้นกล้วยพวกนั้นทิ้ง สามีของฉันก็เอาแต่นั่งเหม่อข้าวปลาไม่ยอมกิน โบราณกล่าวไว้ว่าชายใดก็ตามที่ได้นางตานีเป็นเมีย สุดท้ายก็จะมีอันเป็นไป คนที่โดนนางตานีสูบพลังชีวิต อาการทางกายจะเห็นได้ชัด เช่น ร่างกายซูบผอม แก้มตอบคล้ายคนอดอาหาร ฉันว่าอีกไม่นาน สามีของฉันก็คงใกล้ไปแล้วแหละ
น้องตานีจ๋าพี่คิดถึงน้องตานีจังเลย เอาพี่ไปอยู่ด้วยได้ไหม